9 นิ้ว 9 นิ้ว
9 นิ้ว
หน้าจอเอาไท
เพื่อลดเอาผาดและเวลไฟ
ขนาดใหญ่ 9 นิ้ว
Why does it feel so good?
เคยฟังแนวเสียงร้องบ้างไหมที่ไม่ใช่แบบ EDM ตืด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 อะไรเงี้ย
เคยค่ะ
คอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้เคยเปิดไหม
อืมเคยฟังอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยดูหนังฟังเพลงไหมเรา
ดูหนังไม่ได้ดูค่ะ ฟังเพลงอย่างเดียว
ฟังเพลงอย่างเดียวอื้
โอ
ม
ทั้งที่เป็นคนที่นั่งด้านข้างนะเอาจริงๆนะอาจจะมี feel อารมณ์แบบอยากดูหนังบ้างอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ไม่เขาเล่นโทรศัพท์มือก็เล่น Facebook
ก็จริงเนาะ ไม่แน่อาจจะได้อย่างอื่นก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าไม่เคยพูดไม่ได้บอกเลย
เฮ้ย
มาแล้วพอมาเป็น Subwoofer ล่ะคะ Subwoofer ความเจ๋งของเขามันอยู่ตรงไหน
เอาตัวนี้
ของแบรนด์นี้
เป็นถือว่าเป็น sub ที่ทำความถี่ต่ำได้ดี
อือหือ
ตัวนี้สามารถลงได้ถึง 63 เฮิรตซ์นะครับ ซึ่งเป็นความถี่ต่ำที่น่าฟังที่สุดครับผม
อืม อืมเราถามผู้หญิงมาดีกว่า
ลงได้ลึก
พอเขาพูดถึงว่า สินค้าจะดีไม่ดีต้องสามารถสร้างเสียงให้เป็นภาพได้ถามหนึ่งคำว่าพอพูดเป็นเสียงพอเขาบอกว่าเสียงต่ำซับดีเนี่ยเราคิดถึงเสียงอะไรเราได้ยินไหมเราได้ยินจากอะไรเสียงอะไร
อืม ลึก
เสียงเบสค่ะ
อ
เสียงเบสอ่ะเขาสไตล์ EDM
ืม เอ อ
เสียงลึกๆเสียงมันจะมีแบบท่อนตืดที่แบบมัน
จุม
ดุ่มหลุมอะไรอะพูดไม่ถูกอ่ะ
ครับ
ดูด
เอออารมณ์ประมาณนั้นนะพูดไม่ถูกอ่ะมันเป็นลึกอ่ะมันเป็นเสียงลึกอ่ะพูดไม่ถูกอ่ะ
ลึกๆมันจะเบสมันจะตื้อๆนะครับผม
แล้วเอาจัดวาง Subwoofer ไว้ตรงไหนยังไงบ้าง
เอา Subwoofer นี่ไว้ด้านหลังเบาะพนักพิงครับผม
แล้วหันหน้าดอกมาทาง
ครับ เป็นระบบตู้เป็นระบบตู้ bandpass พลังเสียงออกทางท้ายแม่เหล็ก เราเปิดพนักพิงเบาะออกมาครับเพื่อให้เสียงมาด้านหน้า
จาก เสียงมันด้านหน้าอ๋อ
ใช่ครับ แต่ระบบตู้ระบบนี้สามารถไปได้รอบรถนะครับ
อืมก็
ครับ
คือคุณไปยืนฟังตรงไหน
เบสเนี่ยควบคุม รอบรถครับ
รถคันนี้ดังชัดดังดีและดังพอได้ไกลที่สุดเท่าไหร่รอบคัน
คือคันนี้ที่ออกแบบขึ้นมาไม่ได้เป็นรถพลังเสียง แต่ว่าสามารถฟังได้ในระยะ
อืม
5 เมตร 10 เมตรยัง
ก็ยังเพออยู่สนุก
คงความชัดเจนเพราะได้อยู่
อื
อ๋
ครับ
มคือเดนเปิดนอกรถเหมือนกันแต่ว่า
อ อืม
ไม่ได้เน้นไกลขนาดนั้นครับ
ยังคงแบบ แบบใช้ในชีวิตประจำวันมากกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วมีไส้ในมีอะไรซ่อนไว้ไหมคะ
เขาไม่ได้เอาไปแข่งพี่แป้งเขาไม่
อะไร
อ๋อ
ได้เอาไปแข่ง
อยาก
ไม่ได้เอาไปแข่ง
<laughs> ครับ
รู้ไง
อยากฟังใสๆกับสามีอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่
ใส่บ้านแกสิ
กับเพื่อน
ADM กับเพื่อน
เออ
อืม
แต่จริงๆระบบนี้ก็ฟังได้หลากหลายแนวเพลงนะฮะด้วย
เออหนูกำลังจะถามเลยว่าเรา
ครับ
จูนมาเป็นแบบว่าเห็นมีหลาย memory ไง
ใช่ครับ
อืม
มีจูนหลายๆปรับไว้หลายๆเพลงไหม
เราจะร่วมกันกับทางเจ้าของรถ
จ้ะ
ซึ่งเราจะให้เจ้าของรถเป็นหลักว่าฟังเพลงแนวไหน
เออ
นั่งจูนด้วยกันฟังด้วยกัน
อ๋อ
ชอบแบบไหนเมมแบบนั้นจบแบบนั้นครับ
คือบอกก่อนเลยว่าก็อย่าง
เราทำตามเจ้าของรถเท่านั้นครับ
อย่างที่บอก
เพราะว่าหูคน
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็อย่างที่ป่าแป้งชอบพูดเรื่อยๆว่าพอเป็นเรื่องของเสียงเขามีมาตรฐานของเขาอยู่
อืม
ครับ
แต่จะชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบเค็มชอบเฟื่อนชอบอะไรก็เป็นเจ้าของรถเป็นคนปรุง
อันนี้คือเจ้าของรถต้องการ ใช่ครับใช่ครับ
เราไม่ได้เอาไปแข่งขันเราก็ไม่ต้องไปจูนตามการแข่ง
ครับผม
เออ
ขัน
ใช่ครับ
อันนี้
จูนฟัง
ฉันชอบเสียงแบบหนักๆแน่นๆก็จูนตามหนักๆ
ใช่ครับ
ใช่ชอบเบสก็เติมเบสเนาะ
แน่นๆอย่างนี
ใช่ครับใช่ครับ
ชอบแห้ลมก็เติมแหลม
ใช่ครับ
อืม
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะถือว่าสนุกสนานมากวันนี้ที่ขอบคุณมากที่เอาลูกค้ามาให้เราแกล้ง
ครับ
ซึ่งเป็นลูกค้าที่ไม่ได้ขับรถ
ครับ
ใช่แต่ชอบฟังเพลง
ฟังเสียงชอบฟังเสียงเพลง
บอกนิดนึงอยากให้ความเป็นลูกค้าเนี่ยบอกกับคนดูทางบ้านโดยเฉพาะที่เป็นผู้หญิงนิดนึงว่า เรา จะแบบว่ามาฟังเครื่องเสียงเถอะเชิญชวนเขามาฟังเครื่องเสียงยังไง
เปิดใจในการติดตั้งเครื่องเสียง
อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่แพงปังมาโดยความรู้สึกของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเสียงควรห้ามสามีไหมอะไรเงี้ยลองบอกเขาสิ
ก็ถามว่าควรห้ามไหมก็มันก็แล้วแต่คนชอบอะค่ะคือถ้าชอบก็จัดเลย
อือฮึ
ใช่ครับ
ค่ะ
ภรรยาที่ดี
ทำตามใจตัวเองครับ
ก็นี่ไงเขาได้ฟังไงเขาเห็นถึงความแตกต่างเขาก็กล้าที่จะแบบเฮ้ยเชื่ออีกคันนึงเถอะ
อืม มาฟังคนนี้บ้างฝั่งคนที่ทำรถเอง
ครับ ครับ
นิยามความเป็นร้านของตัวเองเนี่ย มีนิยามในการทำงานยังไงสำหรับร้านของตัวเองลูกค้าจะได้อะไรกลับไป
สโลแกนของทางร้านมีอยู่คือทำตามจินตนาการของลูกค้าเป็นหลักครับผม
อื
ครับ
ม
เพราะฉะนั้นป้าแป้งว่าน่าจะตอบทุกอย่างของความเป็นร้านของเขาได้เลยคือเขาทำตามใจคุณต้องการแน่นอนและนี่คือสาวรับเชิญของเราทั้งสองท่านในวันนี้
ครับผม ครับ ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆค่ะ
พี่รักชาติและก็น้องไอติมค่ะ
ครับ
ค่ะบอกว่าคุณไอติมคุณไอติม
ขอบคุณมากๆเลย คุณไอติมค่ะ
อายุเท่ากันทำเป็นเรียกนงเรียกน้อง
นี่เดี๋ยวไม่แน่คุณไอติมในภายภาคหน้าจะอยู่ในคอลัมน์นี้ก็ได้
อันนี้น้องแกจริงๆไปดูน้องแกคนเดียวเลย ฮะ
ไม่ใช่มั้ง
อย่า เอะอะชวนเขาแก้ผ้าตลอดเลย
ใส่ ใส่อยู่ใส่อย่างนี้ดีแล้ว
มาปะ
ไปพี่น่าจะชอบพี่รักชาติน่าจะชอบไปดูไหม
อ๋อชอบ
ชูเอ็กเกอร์ชูเอ็กเกอร์
ชอบไม่ได้ ได้ครับได้ครับ
ลดนะลดนะพี่ไปดูกันดีกว่าค่ะเอ็กเกอร์ค่ะจากนิตยสารซาวโมบิลค่ะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะหมิงนะคะ วันนี้นะคะหมิงมาถ่ายนิตยสารนะคะ Sound Mobile Column X Girl นะคะ เล่มที่ 129 แล้วเจอกันข้างในนะคะ
All day, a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 ll day. I'ma fuck shit up all day.
สเปคหนุ่มๆที่หมิงชอบเหรอ คงไม่พ้นเรื่องต้องเป็นผู้ชายที่มีรอยสักยิ่งสักเยอะยิ่งชอบเยอะ สักลามยันคอเลยก็ได้ยิ่งดีนะคะ หูก็จะต้องแบบใหญ่ๆ ขั้นต่ำสุดๆ ก็น่าจะเป็นประมาณ 26 มิลเป็นอย่างต่ำ
All day.
สเปคหนุ่มๆที่หมิงไม่ชอบนะคะหมิงไม่ชอบผู้ชายมั่นหน้าค่ะไม่ชอบผู้ชายที่แบบว่า ค่อนข้างจะสำอางอะไรเงี้ยนี่ก็ไม่ได้นู่นก็ไม่ได้นั่นก็ไม่ได้อะไรเงี้ยหมิงจะรำคาญหมิงไม่ชอบ
I'ma fuck shit up.
ค่ะแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามหมิงนะคะใน Soundmobile เล่มที่129นี้ด้วยนะคะ
โอ้โหตื่นตาตื่นใจตลอด
สวย เซ็ก เอ็ก มาก
เดี๋ยวเสียงเข้าไหมไม่นะ
อะไร
<laughs> เอ็กเกอร์เด็ดตลอด แต่ตอนเนี้ยเด็ดกว่า
ถูกตอนนี้เด็ดกว่า X Girl ค่ะแล้วก็เด็ดกว่าทุกคนทั้งหมดขอขอบคุณ
ใช่ ขอขอบคุณค่ะเครื่องเสียงติดรถยนต์อาวพาย
ขอขอบคุณเครื่องเสียงติดรถยนต์ Pioneer
ขอขอบคุณร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์ UDC อุดมชัย car Audio ค่ะ
ขอขอบคุณร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์มิราด Audio World Champion
ขอขอบคุณร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์ Rocket Sound สร้างความสุขทุกเส้นทาง
ใช่แล้วค่ะพรุ่งนี้จะประกาศผลรางวัลแล้วนี่คือโอกาสสุดท้ายที่คุณจะได้กดไลค์และแชร์เดี๋ยวนี้เข้าไปในแฟนเพจของเรา search คำว่า
เข้าไปดู ในแฟนเพจนะ
จ้ะ
ว่าเขาเล่นกันยังไงสำหรับอาทิตย์นี้สำหรับคนที่ดูรายการอยู่
ถูกต้อง แจก 1,000 บาทนะคะ
1,000 ไม่พอ
แจกเงินสดโอนเลยนะจ๊ะ
โอนเลยกดปิ๊ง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 ไปเลยกสิกรเท่านั้น
ถูกต้อง
<laughs> ไม่อยากเสียค่าบริการ
ไม่งั้นดิฉันจะหักนะ <laughs> มาอันนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะติดตามพวกเราเป็นประจำทุกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะทาง Speed Channel True Vision 691 ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะพูดคุยกับพวกเรานะเข้าไปในแฟนเพจเลยค่ะ search คำว่า Xsursound นะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะดูทุกเทปย้อนหลังของพวกเราได้ใน YouTube search คำว่า Xsursound เช่นเดียวกันแต่คืนนี้ลาไปหาน้องอบกันดีกว่าป่านนี้น้องอบไปตื้ออยู่แถวไหนก็ไม่รู้
เราต้องไปตื่นต่อละเพราะว่านี่เที่ยงคืนแล้วใช่ปะไป RCA เจ๊
ใช่ สาบานนอนไหม ราตรีสวัสดิ์เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าบ๊ายบา
ดีค่ะ
ย
นี่นอนตั้งแต่ 2 ทุ่ม คืออาบน้ำปุ๊บสวดมนต์แล้วก็นอนเลยป้าแก่ๆแล้วก็ตื่นตี 4แกก็เป็นคนอย่างเงี้ย